สำหรับการลบเวกเตอร์นะคะ เราก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่ม เราใช้เทคนิคจากการที่เราคูณด้วยค่าคงที่นะคะ ก็คืออย่างเรามีเวกเตอร์ v เราคูณด้วยลบ1ใช่ไหมคะ มันก็คือเวกเตอร์ลบ 1v เนี่ยนะคะ เราก็ใช้วิธีการบวกเวกเตอร์เลย ก็คือเราบวกด้วยเวกเตอร์ลบนั่นเอง ก็คือจากเวกเตอร์ u ลบ v นะคะ เราก็จะกลายเป็นเวกเตอร์ u บวกด้วยเวกเตอร์ลบ v โอเคไหม เพราะฉะนั้นเวลาเราหาการลบของเวกเตอร์เนี่ย เราก็จะทำได้ 2 วิธีเหมือนกัน ก็คือใช้กฎสามเหลี่ยมหรือกฎสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ นั่นก็คืออย่างเช่น เรามีเวกเตอร์ u ใช่ไหม เราต้องอ่าน u ลบ v ถูกไหมคะ เราก็คือมีเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v เราก็สร้างเวกเตอร์ลบ v ขึ้นมานะคะ เวกเตอร์ v อยู่ด้านบนใช่ไหมคะ พอเป็นลบ v มันก็จะมีทิศทางตรงกันข้ามอยู่ด้านล่างตรงนี้เนาะ ถ้าเราใช้กฎสี่เหลี่ยมด้านขนาน จุดเริ่มต้นอยู่ที่จุดเดียวกันนะคะ เราก็จะได้ ดังรูปนี้นะคะ เวกเตอร์ลัพธ์นะคะ ก็จะเกิดจาก u บวกด้วยลบ v นะคะ เพราะฉะนั้นเวกเตอร์ลัพธ์ก็คือเวกเตอร์นี้เนี่ยนะคะ ก็จะอยู่บน จุดเริ่มต้นที่จุด เริ่มต้นของทั้งสองเวกเตอร์นะคะ แล้วก็จุดปลายอยู่อีกมุมหนึ่งของสี่เหลี่ยมด้านขนานเนาะ ทำนองเดียวกันถ้าเราใช้ u ลบ v นะคะ ก็คือ ตัวนี้คือเวกเตอร์ u นะคะ ส่วนข้างบนคือเวกเตอร์ v เนาะ ถ้าเราจะ เป็นลบ v นะคะ จริงๆลบ v จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือลบ v ใช่ไหมคะ ถูกไหมคะ อันนี้คือ u เนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเรา u ลบ v เนี่ยนะคะ เราก็จะต้อง เอาเวกเตอร์นี้นะคะ มาต่อตรงนี้ ถูกไหมคะ เพราะว่าเราเป็นกฎของ สี่เหลี่ยมด้านขนานนะ เอ้ย กฎสามเหลี่ยมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลบ v เนาะ พอเราได้ลบ v ปุ๊บ เอาเวกเตอร์เริ่มต้นเนาะ แล้วก็เอาหางไปต่อหัวกับเวกเตอร์ u นะคะ แล้วจับมาบวก เราก็จะได้เวกเตอร์นี้นะคะ เวกเตอร์ลัพธ์ก็จะเป็นเวกเตอร์นี้ นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเวกเตอร์ u ลบ v นะคะ ตามที่ แจ้งไปข้างต้นเนาะว่าใช้วิธีการบวกนั่นแหละนะคะ